สวัสดีครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นี่แหละครับบรรยากาศยามมื้อเช้ามาเบิ่งความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ว่าช่างกระเบื้องเพิ่นได้ปูห้องน้ำไปฮอดไสแล้วครับ นี่ครับ นี่มาเบิ่งความคืบหน้าแต่ผมสิพาขึ้นไปเบิ่งเทิงบ้านครับ ว่าช่างเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วครับ นี่ครับภายในช่างก็เข้ามาทำงานเรื่อยๆครับ มาทำงานซุมื้อ เดี๋ยวมาเบิ่งความคืบหน้าว่า งานฮอดไสแล้วครับห้องน้ำแต่ละห้อง นี่ครับเศษกระเบื้องที่ช่างเพิ่นตัดออกครับ ก็สิประมาณนี้ครับ นี่ครับอันนี้ก็สิเป็นคิ้วครับ คิ้วขอบกระเบื้อง อันนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมครับนี่ มีสีทองหลายสีครับมีสแตนเลสก็มี ครับ อันนี้จะเป็นคิ้วขอบกระเบื้องพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งห้องน้ำภายในครับนี่ ชั้นล่างนี่ครับ นี่นะครับความคืบหน้าก็ได้ ให้พี่น้องเห็นเรื่อยๆแล้วครับนี่ ภายในเฮา สร้างไว้ว่าห้องน้ำก็สิปูยากนิดจักหน่อยครับ รายละเอียดหลายนิดจักหน่อยครับห้องน้ำ บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง อันนี้ก็เป็นชั้นล่าง ขนาดปูบ่ทันแล้วก็ยังงามพี่น้อง นะครับอันนี้จะเป็นภายในชั้นล่างครับ ห้องน้ำ นี่ครับช่างเพิ่นก็ใส่ใจทุกรายละเอียดครับ ก็ยากเด้อพี่น้องการปูห้องน้ำ บ่แม่นเรื่องง่ายครับนี่ ให้พี่น้องเบิ่งรายละเอียดครับเล็กๆน้อยๆครับ ไปเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ช่างศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง ช่างเพิ่นก็คอยเฮ็ดงานไปเรื่อยๆครับ เข้าสู่วันที่6แล้วครับช่างเพิ่นเข้ามาเฮ็ดงาน แป๊บเดียวเข้าสู่วันที่6แล้ว นี่ครับ รอชมไปเรื่อยๆครับ รอติดตามแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง ก็รอติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ว่าเสร็จแล้วสิออกมางามส่ำใดห้องน้ำชั้นล่างพี่น้อง นี่ครับ ช่างเพิ่นก็ได้ สลับสีครับ ตัดสีให้พี่น้องเบิ่ง ตัดลายกระเบื้อง นี่ครับ แต่ละลายก็สิบ่คือกันครับ ความงาม นี่ครับ กระเบื้องพื้นยังบ่ได้ปูครับ เพิ่นสิปูข้างบนก่อน ปูผนังก่อน นี่แหละครับ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับ ให้แฟนคลับ FC น้องอุ๋งอิ๋งได้เบิ่งกัน นี่ครับ บรรยากาศการทำงานครับของช่าง พี่น้อง นี่ครับ ช่างเพิ่น ได้เอากระเบื้องครับ เอากระเบื้องมาแช่น้ำไว้พี่น้อง ให้มีความชื้นครับ เพื่อจะได้เฮ็ดงานง่ายขึ้นครับ นี่ครับ บรรยากาศหลังบ้านครับ มื้อนี้สิเย็นแหน่จักหน่อยครับ มื้อนี้แดดบ่ค่อยออก นี่ครับ ช่างก็เดี๋ยวอิฐมวลเบามาครับ สิเอามาก่อครับ ก่อหม้องแห้งกับหม้องเปียกพี่น้อง รอติดตามครับว่าสิออกมาหน้าตาจั่งใดห้องน้ำ ชั้นล่างเราคันเฮ็ดแล้ว กระเบื้องพื้นก็บ่ทันได้ปูให้พี่น้องได้เห็นดอกครับ เดี๋ยวสิปูผนังก่อน รอติดตามรับชมไปเรื่อยๆ นี่ครับ กระเบื้อง ลายนี้พี่น้องจะเป็นลายห้องน้องอุ๋งอิ๋งครับห้องน้ำนี่ครับ นี่โทนนี้ครับ โทนเทาๆนี่จักหน่อยครับ อันนี้สิเป็นกระเบื้องลายห้องน้องอุ๋งอิ๋ง ช่างเพิ่นก็สิเก็บ ห้องน้ำ3ห้องก่อนครับ แล้วค่อยปูพื้นอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง รอติดตามรับชมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งข้างบนครับ เบิ่งข้างบนบ้าน นี่ครับ ขวามือก็เป็นห้องน้ำครับ อันนี้เป็นลายพี่น้อง นี่ ออกโทนเทาๆในจักหน่อยครับนี่ นี่ครับ ลายที่พี่น้องเห็นในห้องน้ำแล้วครับนี่ ออกโทนเทาๆอยู่ครับ นี่แหละครับบรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้สร้างศรีสะเกษสร้างบ้าน นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง นี่ครับ เปิดเสียวมันสิมีพลาสติกห่อไว้อยู่ครับเทื่อนึงพี่น้อง เพื่อบ่ให้ลายกระเบื้องมันขูดครับ ลอกออกได้ครับนี่ อย่างงามครับพี่น้อง รอติดตามรับชมครับ ห้องน้ำน้องอุ๋งอิ๋ง นี่ครับ บรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง FC ก็ให้ความตอบรับสนใจดีครับ ในการสร้างบ้าน สร้างศรีสะเกษสร้างบ้านเฮา FC ก็ติดตามไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งหลายๆครับ ให้ความสนใจ FC ก็ เป็นกำลังใจให้สร้างทุกทีมแหละครับ เห็นมาคอมเมนต์ครับ ให้กำลังใจกันครับ เพื่อทำงานไปเรื่อยๆ สร้างกระเบื้องก็สิ เฮ็ดจนแล้วพุ่นล่ะครับ
หลังบ่หลังเดียวพอ
เดี๋ยวผมก็สิอัปเดตให้แฟนคลับอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับที่ติดตามรับชมอยู่ครับ ให้เบิ่งกันเรื่อยๆ ความคืบหน้า ว่าบ้านอีหล่า สิออกมาจั่งใดครับสิงามส่ำใด รอชมเด้อครับ เอาละครับคลิปนี้ผมก็สิลาพี่น้อง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งไว้ก่อน มีหยังคืบหน้าใหม่ๆเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกเทื่อนึงครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ